สวัสดีครับผมอยู่ที่ร้าน Foreste ครับ by คาเฟ่เดดอยครับผมสั่งหมูผัดพริกสดไป จะไปดูพี่เขาทำข้างนอก นี่ครับ ร้านกาแฟน่ากิน หมูผัดพริกสดผัดอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับ อันนี้ หมูผัดพริกสดกับเจ้า
ปะ
หมูผัดพริกสดกับเจ้า
ไม่เอาเดี๋ยวต้องให้อีกคนหนึ่งมาทำอ่ะ
เออ อันนี้ทำอะไรอยู่
ผัดไก่กินเอง
ผัดไก่กินเอง
ผัดพริกสด
น่ากินนะ
สภาพครัวความโชว์เหรอ ดูสิแมงวันเต็มเลยอะแมงวันมาจากไหนเนี่ย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายผมถ่ายแต่ตอนอยู่ในกระทะ
ไม่ใช่รับไม่ได้แมงวันมาจากไหนพี่ก็รับไม่ได้
เหรอ เป็นไงพี่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วแนะนำหน่อย
มากำลังเพิ่งเปิด
เหรอกี่เดือนแล้ว
วันที่8เดือนที่แล้วนี่เองค่ะ
8 เดือนที่แล้วอุ้ยเดือนเดียวเองเหรอ แนะนำอะไรอ่ะถ้าเป็นผมตอนนี้หิวมากเลย แนะนำ
Pork chop
pork chop ถ้าเป็นข้าวล่ะพวกข้าว
ข้าวผัดกากหมู
ข้าวผัดกากหมู
อ่าฮะ
หมูผัดพริกสดนี้ก็ดังใช่ไหมคนก็สั่งเยอะ
ใช่ใช่หมูผัดพริกสดข้าวผัดกากหมูข้าวผัดพริกแกงเขียวหวาน ถ้าเป็นสเต็กก็ไก่พริกไทยดำ pork chop pork chop นี่จะดังมากแต่เมนู recommend ของร้านเลยคือซี่โครงย่างซอสบาร์บีคิว
เป็นซี่โครง
ซี่โครงหมู
หมู
แพนหนึ่งประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกี่บาทเอ่ยแพง
เดือนนี้โปรโมชั่น390เดือนหน้าจะขึ้นเป็น450แล้วค่ะ
แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหม
โอ้ย cannot recommend เองได้ไหมคะพูดเองได้ไหมคะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ อันนี้เขาทำอะไรก่อนผมจะได้ไปดูตรงกระทะ
ยังไม่มีออเดอร์อ่ะยังไม่มีออเดอร์ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร มันยังไม่มีออเดอร์อ่ะ
แต่ผมชอบนะครัวอยู่ข้างนอกมัน open open ดี
แต่ปัญหาคือตอนนี้มันหน้าร้อนแมงวันมันมา
ใช่พี่
ตอนเมื่อเดือนที่แล้วมันยังไม่มีขนาดนี้
ต้องเอาไอ้นี่มาดิไอ้ตัวดักด้วย
ตัวดักแบบไหนคะ
ให้มันมาเกาะบินมาเกาะ
อีมันขยงอ่ะ
เอาเหรอ
อืม คือที่จริงต้องจุดเทียน
เออไล่
ถ้าจุดเทียนมันก็จะหาย
ยังไงเอานั่ง
แต่รู้สึกเทียนมันจะหมด ต้องจุดเทียนนะคะ แต่วันนี้ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
เหรอผมเข้าไปข้างในครัวเลยได้ไหม
ได้นะเดี๋ยวพี่หาเทียนก่อนได้ไหมไม่ไหววะรับไม่ได้เหมือนกัน
หมูผัด
ขอยืมไฟแช็กเลยได้ไหม
หมูผัดพริกสดเนาะ
ค่ะ ฤดูกาลแมงวันนี่ไม่ไหวนะคะ
เมื่อกี้เห็นควงมีดพี่มาควงโชว์หน่อย
เว้ย
นิดนึงนิดนึงหมุนโชว์นิดนึง
แต่ผมไม่เป็น
เหรอเอ้ยเมื่อกี้เห็นได้อยู่นะนิดนึงนิดนึง โอ้คล่องมากเลยนะ นี่ไปเรียนที่ไหนมา
เล่นครับ เอาเล่นๆนะครับ
<laughs> อ๋อใช้หมูเป็นหมู
เบคอน
เป็นเบคอน
อันนี้เมนูอะไรคะ
พาสต้าเบคอนไม่ใช่
พาสต้าเบคอนพริกแห้ง
อ๋อทำพาสต้าเบคอน เอาโชว์พาสต้าก่อนก็ได้
พาสต้าเบคอนพริกแห้งน้องเขาชอบสั่งชอบทาน จากวันแรกที่สั่งคาโบนาร่าเนาะ แล้วก็ผิดทำพาสต้าเบคอนพริกแห้ง
ก็เลยติดจนถึงทุกวันนี้
ก็เลยติดจนถึงวันนี้ มารอบไหนก็พาสต้าเบคอนพริกแห้งตลอด ที่จริงต้องมาเจอเมนูซี่โครงย่างแล้วจะชอบมาก
เราจะรู้ว่าซี่โครงแบบนั้น
และจะรู้ว่าซี่โครงใหญ่ๆเป็นยังไง
แล้วตอนนี้มีไหม
มีครับ
มีค่ะ
แต่มันจะใช้เวลาหน่อย
บอกเลยว่าช็อกโกแลตวิวยังอาย
เหรอ
บอกเลยว่าโอ้กระจูที่บอกว่าเด็ดเด็ดเนี่ยยังอาย
โอ้ยนี่
เรากล้าพูดอ่ะ เพราะว่าคนที่เดินทางทั่วโลกแบบไปกินมาหลายๆที่แล้วเขาก็ยังบอกว่าของเราอ่ะสุดยอดที่สุดละ เรากล้าพูดเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำที่นี่ร้านแรก
อืม
พี่ทำที่ตรงบ้านดู่ทำอยู่บนดอยปุกไข่อะค่ะ ชื่อคาเฟ่เดอะดอยมาก่อน อันนั้นอะร้านแรก
เจ้า
ทำมาหลายปีแล้ว แล้วที่นี่คือกำลังเพิ่งมาเปิด
โอ้ยระวังระวังโอ้เปื้อนเลย
โอ้แม่ที่จริงอยากให้ลองนะ
เอาก็
ซี่โครง
ลองก็เอาดิก็เอาเลย เอาที่หนึ่ง
โอเคซี่โครงไปจัดมา
งั้นเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากหมูผัดพริกเหรอ
หมูผัดพริกสด
เป็นซี่โครง
ได้เลย
ได้ครับ โอเคง่าย
เดี๋ยวโอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลย
ใหญ่ค่ะใหญ่มาก
ไหนพี่เอามาโชว์หน่อย นี่ครับ
อย่างละสองสอง
ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ1 กิโลชิ้นหนึ่ง
เป็นเหมือน เขาเรียก pork rib เนาะ
Pork rib ค่ะ spare rib ค่ะ
pork rib spare rib
อันเดียวกัน
grill ใช่ไหมพี่จะ grill หรือจะ fry
ใช้เป็น เข้าไปอบในเตาย่างอะค่ะ
อืม
เก่งเลยจ้า
นี่มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำการทำซี่โครง
โอเคเดี๋ยวเรามารอ แป๊บหนึ่ง
ว้ายน้ำมันอ่ะแกไปเอาหาเทียนมาให้พี่หน่อยไป ทำไมไม่ทำ ไม่ใช่ไปเอาเทียนที่ทำไว้อะดูไหมไม่ไหวว่ะเยอะมากอะ
เส้นได้ไหมจ๊ะ
เทียนที่ทำไว้อะ
โอเค
เอาไปจุดเลยไปไม่ไหวว่ะยุงเยอะเอ้ยไม่ยุงอะแมงวันเยอะมากเลยอะ
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่มเกินเนาะ
มาพาสต้าน้ำมันคาโบนาร่า เป็นไรครับมีผิดพลาดนิดหน่อย
นี่สปาเกตตี้อะไรนะ
พาสต้า
พาสต้าเบคอน
พาสต้าเบคอน
พริกแห้ง
โอเคครับ พาสต้าเบคอน with dry chili
เอา โหระพาด้วย
อ๋อเตาอบอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ เปิดไฟแล้ว
โอเค มันจะสุกเร็วมากเลยใช่ไหมเบคอน
ของเรานี่ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใช้
โอเคครับ เยี่ยม no MSG ชอบมาก ตามด้วยเห็
และหอมเจียว
ด mushroom and onion ครับ Pasta with dry chili and bacon ตามด้วยเส้นและพริกแห้งลงไป
โหระพาให้ดูหน่อยสิพวกเรา อะไรนะโหระพา
โหระพาแล้วก็มะเขือลูกเล็ก
ปรุงรสนะครับ นี่อะไรซอยซอส
ซอยซอสใช่แล้วค่ะ ซอส
ตามด้วยเกลือ salt
มะเขือ แล้วก็โหระพา
pepper ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
ออริกาโน่
อ๋อใบ oregano oregano leaf
เนี่ย
And the last one put basil ใช่ไหม and tomato.
Yes. Basil and tomato. โอเค แล้วเหรอ
ยังครับ
จะใช้เตาไหนทอดดีแบบ
เอานะ
เตาไหนก็ได้
ขอชิมคากระทะหน่อยได้ไหมช้อนหนึ่ง
ได้ครับ
ได้นะ มีที่ชิมไหม
หรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่ work ไหม
work ค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยๆ พอได้ค่ะ work ไหมพอได้
อ่ะขอชิมหน่อยที่เด็ดอยู่ที่เบคอนใช่ไหม เบคอนกับเห็ดเนาะ
ที่เด็ดอยู่ที่เบคอนใช่ไหมต้องเอาส้อมให้พี่เขาสิครับ ชิมยังไงเนี่ยช้อน อ่ะเดี๋ยวพี่คีบให้
โอเคเอาเห็ด
เอาเห็ด
โอเคแค่นี้ก็พอมั้ง
โอเค
เส้นนิดหน่อย
อ่ะเอาส้อม